ครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับบทเรียนสอนพื้นฐาน Linux มาวันนี้เรามาเรียนเรื่อง Partition ใน Linux นะครับ จากบทที่แล้วเรามาเรียนเรื่อง Library ของ Linux วิดีโอที่แล้วนะครับ วิดีโอครั้งนี้ผมจะสอนแบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะแนบลิงก์ PowerPoint ตัวนี้ โอเค เมื่อท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า Linux จะมองทุกอย่างเป็น Library พอเป็น Library แตกต่างจาก Windows ก็คือ ถ้าเราพูดถึง Partition ใน Windows เราก็คงนึกถึงว่า Drive C เป็น System Drive D เป็น Data แยกเป็น 2 Drive แต่ใน Linux การแบ่ง Partition จะแยกเป็น Library ตามการใช้งาน อย่างถ้าสมมติว่ายังงงๆอยู่ ลองย้อนไปที่วิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ถามว่ามันยากไหม ยากนิดนึงก็คือมันต้องทำความเข้าใจจากวิดีโอก่อนหน้านี้ว่า slash var slash temp slash อะไรเงี้ย มันทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไร เราควรแบ่งไว้เท่าไหร่ยังไง โอเค เรามาเรียนกัน สักครู่ โอเค ความสำคัญของการแบ่ง partition ถ้าสมมติว่าเราแบ่ง partition แบบไม่ได้คำนึงถึงความสำคัญในที่นี้ก็คือ ผมจะสอนเรื่องการแบ่ง partition เป็นแบบ fix เอง ไม่ได้เป็นแบบ automatic อย่างที่ใน OS default อย่างใน CentOS ให้ หรือว่า Ubuntu ให้ แต่ในนี้คือการแบ่งเป็นแบบ manual ถามว่าสำคัญยังไง สมมติว่า ถ้าสมมติเราแบ่ง ผมยกตัวอย่าง log file log file อยู่ใน path ของ var พอเรานึกถึง var ก็คือ var ก็คือจะเก็บพวก service ต่างๆ service ใน Linux จะทำงานบน var แต่ถ้าสมมุติว่า log file ใช้ดิสเต็มจนเต็มของ var ซึ่งแน่นอนว่า service ใน Linux จะทำงานไม่ได้ โอเค อันนี้คือความสำคัญคร่าวๆนะครับ ส่วนที่เหลือน่าจะไปดูใน PowerPoint ได้ โอเค ผมมาให้ทำความรู้จักของ partition แต่ละ partition ก่อนว่าความสำคัญยังไง อย่าง partition ที่ผมยกมานี้ก็คือเป็น default หรือว่า basic ทั่วไปของ Linux เป็นมาตรฐาน แต่อย่าง CentOS หรือว่า Ubuntu เนี่ย ความต้องการอาจจะแตกต่างกัน แต่ภายใต้พื้นฐานตรงนี้ โครงสร้างตรงนี้ โอเค เรามารู้จัก partition ของ Linux กัน SDA 1 ก็คือ SDA 1 ส่วนใหญ่เราจะใช้ library เป็น boot นะครับ ผมเรียกแล้วกัน เป็นข้างในสุด เป็นจุดที่เสียยากมาก คือความเสี่ยงในการเสียจะน้อยที่สุด ซึ่งไอตัวเนี้ย slash boot ตัวเนี้ยจะเก็บพวกไฟล์ system เป็นพวกไฟล์ boot เป็นไฟล์ boot ของ Windows ถ้าไฟล์นี้เสียหาย ก็จะทำให้ boot ไม่ขึ้น โอเค อันที่ 2 SDA 2 ก็คือ swap swap ก็จะเป็นอยู่กึ่งๆข้างในเหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นส่วนใหญ่จะแบ่งเป็น 2 เท่าของ RAM แต่ไม่เกิน2 กิกในกรณีที่คอมรุ่นเก่าอะครับ RAM น้อย แต่ส่วนใหญ่ณปัจจุบันเนี้ย RAM เยอะแล้ว ไอ้ swap ตัวเนี้ยจะไม่ค่อยได้ใช้แล้ว swap ตัวนี้จะทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไร ก็คือจะเป็นไปช่วยเหลือ RAM อีกทีนึง ประมาณนี้นะครับ ที่ผมทราบคือประมาณนี้ ผิดพลาดยังไงขออภัยด้วย คือการแบ่งของ swap ก็คืออย่างน้อย 2 เท่าของ RAM แต่ไม่เกิน2 กิก โอเค Secure Root ก็คืออันนี้จะเป็นเขาจะแบ่งเป็นพอประมาณ 2-4 กิก แล้วแต่ เป็นตัวหลักๆก็จะเป็น tool ที่สำหรับจัดการ partition รวมทั้งจัดการเรื่อง LVM โอเค ข้อที่ 3 extension partition อันนี้สำหรับทำ logical partition ถ้าจะแบ่งก็คือโดยแบ่งที่เหลือใช้ทั้งหมด เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียด อันที่ 5 ก็คือ SDA 5 คือ slash เฉยๆ ก็คือเป็น root partition พอจะทราบ root ก็คือเจ้า root ของ Linux อะครับ เป็นสูงสุด โอเค SDA 6 slash var slash var ก็จะเก็บเป็น partition ส่วนใหญ่ที่จะเก็บพวก Data พวก Service ต่างๆ อย่างที่เราคุยก่อนหน้านี้ก็คือมันไม่ควรเต็ม เพราะถ้ามันเต็มจะทำให้ Service ไม่สามารถทำงานได้ <coughs> มาดู SDA 7 นะครับ /var/lib lib/mysql ก็คืออันนี้เราจะสร้าง partition ย่อยมาอีกเป็นว่าแยกมาจาก /sda 6 นะครับ เป็น /var/lib/mysql จะเก็บพวก mysql อะครับ ส่วนใหญ่ใช้กันทั่วไปเขาจะกันไว้ที่ 16 กิก แต่อาจจะมากหรือน้อยอยู่ที่การใช้งานนะครับ อย่างที่ SDA 7 ทำไมถึงแยกจาก SD var เพราะว่าผมแนะนำให้แยกจาก var slash var เนื่องจากถ้าอย่างประเด็นเดิมอะครับ ถ้า SQL ไปกูอยู่ใน path ของ var อีกทีนึง พอมันเต็มปุ๊บ จะทำให้ service ทำงานไม่ได้อีกที คือ var ก็เป็น partition ที่สำคัญนะครับ slash var ก็เลยต้องแยก ก็คือและอีกอันหนึ่งก็คือ SDA 8 ก็คือ slash var slash log ก็แยกเหมือนกัน ก็เป็นกรณีความกังวลเช่นเดียวกับ SDA 7 นะครับ ที่ไม่ได้ใช้ var ร่วมกับ var var คือแยกโดดๆไปเลย แล้วก็คืออันนี้คือสร้าง path ย่อยมาอีกคือ slash var slash log เพราะในกรณีที่หาก log โดน bomb เยอะๆ จะเกิด log ทำให้ drive มันเต็ม ถ้ามันไปอยู่ใน var จะทำให้ service ไม่ทำงานได้ ไม่สามารถทำงานได้ โอเค SDA 7 นะครับ USE Portage อันนี้เป็น Gentoo Specific ไม่จำเป็นต้องมีครับ แต่ว่าเขาสร้างไว้เฉยๆ โอเค มาดู SDA 10 ละกัน เป็น slash temp อันนี้ก็คือสำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่า slash tmp ก็คือย่อมาจาก temp เพราะว่าโปรแกรมส่วนใหญ่ จะเขียนบน temp ก่อน ในขณะที่ว่ารัน มันจะสร้าง temp ก่อน เอาง่ายๆ ถ้ามันไม่สามารถสร้าง temp ได้ ก็จะทำให้โปรแกรมนั้นไม่สามารถทำงานได้ ก็คือ slash temp เนี่ย เป็นที่ library ตัวเนี้ย ไม่ควรเต็ม เหมือนกันเช่นเดียวกับ var ที่มันสำคัญที่มันไม่ควรเต็ม อย่างที่เหลือก็จะเป็น SDA 11 เป็น <coughs> LVM Physical Partition LVM ย่อมาจาก Logical Volume Management Physical Partition ถ้าจะไม่ผิดนะครับ อันนี้ส่วนที่เหลือทั้งหมดจะอยู่ใน LVMPV <coughs> PV ก็น่าจะมาจาก Physical Volume นะครับ หรือจะแบ่งเป็นหลายอันแล้วแต่สะดวก นอกจากนั้นทำเป็น Volume Group และ Logical Volume ของ Home และทำ Mount Point อื่นที่ต้องการ งงใช่ไหมครับ อันผมขออธิบายคร่าวๆก่อน มันจะมีคำศัพท์เพิ่มของ SDA 11 ก็คือ Physical Partition Volume Group Logical Volume Physical Partition ก็คือ partition แรกๆ เอาง่ายๆ partition แรกๆ รองลงมาหลักต้องมี partition physical partition รองลงมาก็ต้องมี volume group volume group นี้ physical partition ก็คือเหมือนกับว่าชื่อของส่วนใหญ่จะเน้นเรื่อง hard disk นะครับ เป็นชื่อ hard disk ชื่ออะไรอะไรเงี้ย แล้วก็ volume group ก็คือสมมติว่าชื่อ hard disk ตัวเนี้ย A กับชื่อ hard disk B เนี่ย มารวมกันให้เป็นกรุ๊ปเดียวกัน ก็คือจับ A กับ B เนี่ย hard disk A hard disk B เนี่ย มาจับรวมกันเป็นกรุ๊ปต้องมี physical ก่อน แล้วก็ volume group ง่ายๆ แล้วจาก volume group ก็ logical volume พอมันได้ 2 ตัวเนี่ย มารวมเป็นตัวเดียวละ ก็แยกออกมาเป็น logic volume ง่ายๆ พอมันแยกเป็น logic ก็ทำการเมาส์เหมือนกับว่าสมมติว่าตัวอย่างว่า hard disk A slash home เนี่ย มันใกล้จะเต็มแล้ว เราเอา hard disk ที่อีกตัวหนึ่งอะมาเสียบเข้า แล้วก็ทำ physical partition volume group แล้วก็ logical volume งงใช่ไหมครับ เอาง่ายๆ ในกรณีนี้ ผมยกตัวอย่างก็คือ อย่างอันนี้ dev dev 0 vg 0 vg 0ย่อมาจาก vg ก็มาจาก volume group 0 ก็คือที่ 1 หลังจาก volume group ก็มาสร้าง partition อีกทีหนึ่งก็คือ logical volume อีกทีหนึ่ง จากตัวอย่างก็คือ จะมี logical volume เพิ่มขึ้นมาก็คือสมมติว่า dev นี่คือผลลัพธ์นะครับ dev vg0/home logical volume ก็จะ logical volume อันนี้ก็จะเป็น logical volume นะครับ dev vg slash dev slash vg slash home เป็นการนำชื่อเป็นกรุ๊ป vg0 และ logical ก็คือ path ที่มันไปใช้ก็คือไปใช้ที่ home เอาง่ายๆ แต่ถ้าคุณมีเซิร์ฟเวอร์หลายตัวก็ควรจะใช้ชื่อเป็นแยกเป็นตามชื่อนะครับ อย่างยกตัวอย่างว่า sv 1 vg 1อย่างเงี้ย sv 1 vg 1อีกตัวหนึ่ง sv 2 vg 1อย่างอีกตัวหนึ่ง sv 3 vg 1 sv คำว่า sv ผมย่อมาจากเซิร์ฟเวอร์นะครับเซิร์ฟเวอร์ที่ 1 volume group 1 อย่างเซิร์ฟเวอร์2ก็คือเซิร์ฟเวอร์ sv 2ก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่ 2 work group 2 work group 1 อีกตัวหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่ 3 work group 1 เอ้ volume group 1 ขอโทษทีครับ เพราะทำไมถึงต้องแยกชื่อบนฮาร์ดดิสก์เพราะเวลาเอาฮาร์ดดิสก์ไปจิ้มเอา 2 ไปจิ้มกับ 1 ชื่อมันจะได้ไม่งง อันนี้ผมว่าผู้ฟังคงงงแล้วนะครับ สามารถกลับไปดูสไลด์ย้อนกลับมาได้นะครับ ที่ผมใช้บรรยายแล้ว อีกกรณีหนึ่งในกรณีที่ผมยกอีกเคสหนึ่งก็คือในกรณีที่เราสร้าง MySQL database นะครับ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะโตแค่ไหน เราเผื่อวันนี้ 10 กิกพอไหม วันหน้าวันดีคืนดี อาจจะเพิ่มใช้งานเยอะเกิน ฉะนั้นเราควรแยก /var/lib/mysql คือ slash ตัวนี้นะครับ เป็น slash ของเขาเรียกอะไรนะ slash ของที่เก็บ database /var/lib ก็คือก่อนหน้านี้เราสอนเราบอกว่าให้ไปสร้างเป็น path ตัวนี้เป็น แต่ในที่นี้เราขอแนะนำว่าให้แยกไปอยู่ใน logical volume ดีกว่า เพราะว่าอนาคตเราสามารถขยายได้ แต่ถ้ามันอยู่ในแบบ SDA 7 ก็คืออยู่เป็น partition เนี่ย มันยากต่อการขยาย โอเค ในที่น่าจะจบแล้วเนาะ อันนี้ข้อมูลอ้างอิงนะครับ สามารถไปดูได้ตามลิงก์นี้ ข้อมูลที่ใช้เกี่ยวกับ partition ใน Linux นะครับ สามารถอ่านเพิ่มเติมอย่างตัวในคู่มือการสอนเนี่ย จะเป็นพื้นฐานนะครับของ Linux ทั่วไป ส่วนท่านที่ใช้ Fedora CentOS Ubuntu สามารถดู requirement ของแต่ละ OS ได้นะครับ อาจจะไม่เหมือนตามที่สอนเมื่อกี้ ไม่ครบแต่ก็สามารถเป็น guideline ได้นะครับ ควรดูความต้องการของแต่ละ OS ก่อนนะครับ วันนี้ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ไม่มีแลบนะครับ ก็คืออยากให้รู้ทฤษฎีก่อนก่อนที่จะลงลึก ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ